สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางนะครับหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สิบสอง นะครับผมตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบอลองเองเนาะก็เข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับก็ลองเปลี่ยนบ้านดูนะครับพี่ๆอยู่บ้านเก่าเนาะดวงอาจจะไม่เฮงไม่ปังนะครับอาจเปลี่ยนบ้านก็อาจจะเฮงจะปังก็ได้นะครับผม สำหรับพี่ๆเมื่อวานนี้นะครับของเราก็ถือว่ามานะครับพี่ๆมาตรงรอบด้วยนะผมเน้นรอบปกตินะครับก็ถือว่ามา มาตรงๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ตามด้วยนะครับผม เฉพาะกิจนะครับผลที่ออกนะครับสองห้าหกกับสี่เก้านะครับรอบแรกของเราเนาะรอบแรกของเราใครวิ่งรูดที่สี่นะครับเข้าไปที่สี่เก้าตรงๆเน้นๆนะครับผม ก็ยินดีด้วยนะครับเฉพาะกิจหกหกแปดหนึ่งเจ็ดนะครับของเราไม่มี ปกติเนาะหนึ่งสี่ศูนย์ห้าเก้านะครับของเรานะครับใครวิ่งรูดที่สี่นะครับพี่ๆเข้าไปที่สี่ศูนย์นะครับตรงๆเน้นๆนะครับสามตัวเนาะเสียดายเนาะอันนี้เจ็ด เจ็ดสี่ศูนย์นะครับอันนี้หนึ่งสี่ศูนย์นะครับน่าเสียดายรอบปกติก็ถือว่ามานะครับ วี ไอ พี นะครับเจ็ดแปดหนึ่งสามเก้านะครับของเราไม่มีเนาะ วี ไอ พี ตัวรองไม่มานะครับมาแค่ตัวเน้นนะครับผม ก็เมื่อวานนี้ใครมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับฮานอยรอบฮาสูตรเม็ดเดียวเนาะนะครับ วันนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆสายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูดเม็ดเดียววันนี้ผมให้ไปที่เลข ให้ไปที่เลขแปดนะครับผม เน้นรอบปกตินะครับลอง รอบพิเศษนะครับ นี่เลยนะครับผม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะครับ สามตัว สามตัวผมให้ไปที่ เก้าแปดหก เก้าแปดเจ็ดนะครับพี่ๆเนาะหลักร้อยให้เลขเก้านะครับ อืมว่าจะเขียนตัวใหญ่ๆก็เขียนพิมพ์เล็กอีกแล้วนะครับ นี่เลยนะครับเน้นรอบปกติเนาะ แปดหก แปดเจ็ดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสี่ แล้วก็ แปดเก้า นะครับผมเนาะ ห้าคู่นะครับพี่ๆแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้านะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับวันนี้ผมขอให้มาเนาะในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับกำลังใจดีๆที่เข้ามาให้ น้องแอดนะครับเนาะวันนี้ขอให้มาเด้งๆนะครับขอให้มาตรงๆเนาะเน้นๆตรงรอบก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ